อ่าทีนี้ต่อค่ะถ้ำหลวงปูวัง
โอ้โห
ไปเลยค่ะคณะ ไปเลย
ค่ะ
ไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูอาจจะเดินให้ได้เลยจ้า
คณะทัวร์บุญค่ะ
เดี๋ยวอีกคนค่ะ อยู่นู่น
น้องแปดน้องแปด
ใช่หนูน้ำตกค่ะ
อันนี้น้ำมาจากไหนคะ
น้ำมาจากด้านบนที่เราเดินผ่านเมื่อกี้เองค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เออเนี่ยค่ะน้ำตกจ้า
อันนี้มีเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหดูเสาสิสมัยก่อนมันลูก
ระวังลื่นนะคะระวังหัวจ้า
ใช่
โอ้โห นี่
โอ้
สมัยก่อนจริงๆ
โห นี่
มันสมัยก่อนมันมีจริงๆเขาไม่ได้
ใช่
เป็นไง
สร้างนะ
สร้างแต่มันทำเขาไม่คือ
ไปค่ะไปค่ะ
อันนี้คือไอ้เสาเสานั้นเขาสร้างไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สร้างไว้ แต่ว่าสร้างไม่เสร็จใช่
สร้างไม่สำเร็จ
เพราะว่าอะไรเขาถึงมาสร้างนะ
ค่ะ ก็คือให้เป็นข้างบนนี้แทน ให้ปู่มาอยู่ข้างบนนี้แทน
อ๋อ
อืม ด้วยงบประมาณด้วย
โอ้แต่เขาก็ดีนะคนที่มันจะมาสร้าง
อันนี้จะเป็นป้าย ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นป้ายประกาศนะคะนี่เราอ่านเด้อ
มาค่อยเหมือนมันจะมาที่หมองนี้
นี่ค่ะ เป็นความรู้จ้ะ
ขอประกาศ
อ่า ใช่
ว่าให้ไม่ให้อยู่แบบว่าเป็นอาศัยอ่ะใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่
สำนักแอบลี้ภัย
นี่ค่ะ ที่เราจะมา นี่คือถ้ำหลวงปู่วังค่ะ หรือเราเรียกแต่เดิมเป็นวัดถ้ำชัยมงคลค่ะ
ตัวของโชคลาภ
นี่จะเป็นองค์ปู่นะคะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นองค์ปู่ดำย่าคำเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่คนเรียกนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนมากเขาจะเป็นองค์ปู่ดำกับย่าคำ นี่หลวงปู่วังค่ะ นี่เป็นรูป อ่ะพี่พี่ได้เอารองเท้าไปตรงนี้ค่ะ ไปไว้ก่อน โอเคค่ะ ใครที่มาก็